สมายภาลฎาสาวน้อยจากบ้านเดอะสตาร์แปดสู่นักแสดงสาวมากความสามารถกับชีวิตที่ไม่ได้สวยหรูเหมือนฝันเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธออยู่บ้างสำหรับสมายภาลฎาฐิตวชิระหรือสมายเดอะสตาร์แปดอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์และ beauty blogger และในตอนนี้เรื่องราวชีวิตของเธอกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากหลังเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ The Talk อี พี ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งมีรุ่นพี่ตั้มวราวุธและโดมจารุวัฒน์เป็นพิธีกรดำเนินรายการโดยมีการเปิดประเด็นร้อนที่ว่าสมายถูกใช้ให้ทำการบ้านทำรายงานแทนดารารุ่นพี่อีกคนจนเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาวันนี้ Bright Today ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้น อึ้งนักร้องสาวเตรียมแฉเจอเหตุการณ์เดียวกับสมายภาลฎาปมเรื่องชู้สาวกราบขอโทษตั้มวราวุธร่อนจดหมายทันทีปมดราม่าใหม่สมายชาวเน็ตคอมเมนต์สมายภาลฎาหลังถูกโขกสับโดนใช้ทำรายงานให้ดารา ประวัติสมายภาลฎาสมายภาลฎาเกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาและศึกษาต่อระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิชาการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมประกวดในรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี แปด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสามารถผ่านเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายเป็นตัวแทนภาคกลางได้สำเร็จ หลังจากนั้นจึงมีผลงานในวงการตามมา ทั้งเพลงโฆษณาและการแสดงสำหรับผลงานเพลงอาทิรอคำว่ารัก ปาก Speak Your Mind Oxygen เป็นต้นส่วนทางด้านผลงานการแสดงละครอาทิอีสารวีช่วงโชติเพื่อนเฮี้ยน โรงเรียนหลอนตอนตายตาม ขุนปราบดาบข้ามภพ แปลรักฉันด้วยใจเธอและอีกมากมาย ปัจจุบันสมายเป็นอินฟลูเอนเซอร์และ beauty blogger มี channel ทางช่อง YouTube ชื่อว่าสมายพาราดาที่เผยไลฟ์สไตล์ของเธอทั้งการแต่งหน้ารวมถึงลงคลิปร้องเพลง cover อยู่บ้าง ด้านความสัมพันธ์สมายกำลังคบหากับนักร้องรุ่นพี่จากบ้านเดอะสตาร์อย่าง ก้างกรสิริสอนมานานสี่กว่าปีแล้วซึ่งหนุ่มก้างเคยได้ให้สัมภาษณ์หลังถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบเพราะไม่ลงรูปคู่ด้วยกันมานานโดยเผยว่าการลงรูปของคู่เราก็เหมือนเดิม นานๆลงทีมีโมเมนต์ดีๆ ก็ค่อยลงเราให้กำลังใจกันตลอด เพราะเรียนหนักแต่เราก็สู้เราชอบเรียนกันอยู่แล้ว และมี plan ทำธุรกิจด้วยกันไม่กลัวผิดใจคบกันมาสี่ปีกว่ามองอนาคตเรื่องความมั่นคงของงาน รัก happy มาก